75เริ่มปวดเข่ามาเมื่อไหร่ฮะ10ป,ป,ปีจะได้แล้วมั้งวันแรกที่มันปวดรุนแรงนั่งถอนยาอยู่งองอเข่าอย่างนั้นนะครับอุ้ยมันปวดขึ้นมานะปวดมากเลยปวดอยู่ไม่ได้ต้องให้ลูกพาไปหาหมอเขาบอกว่าข้อเขา่ามันเป็นหินปูนเนื้ออะไรนะเกาะฉีดยาอะไรลงไปนะเป็นน้ําพออยู่มาอีกไม่เท่าไหร่เจ็บอีกข้างเลยเจ็บหมดทั้งสองข้างเลยอทีนี้กะจะไปผ่าตาัดจะเปลี่ยนข้อเข่าคือหมอบอกเลยว่าเป็นข้อเข,ข,ข่ขา,ขา,ขขาเสื่อมข้อเข่าเสื่อมแล้วคุณหมอบอกไงต้องผ่า ก็จะพาให้จะเปลี่ยนให้ว่างั้นนี่มันเขาบอกว่ามันต้องนานหน่อยน้่มจะต้องคอยคิวว่างี้เอ๊ทีนี้ทานขวดสีชมพูนั่นเข้าไปอ๋อบีมสีชมพูเข้าไปค่ะค่ะทานเช้าสองเย็นสองแล้วทีนี้ก็มองแล้วก็มันก็เบาๆขึ้นใช่ไหมเบาเกาคือมันไม่ปวดมันไม่ปวดไม่อะไรเท่าไหร่แล้วก็ทีนี้ทานติดต่อกันเลยก็รู้สึกดีขึ้นเรื่อย แล้วทานอยู่นานแค่ไหนครับก่อนจะไปผ่าตัดผ่าตัดไม่ได้พาไงสรุปแล้วคือไม่ผ่าเลยไม่ได้ผ่าเลยยังไม่ถึงคิวด้วยยังไม่ถึงคิวแล้วก็ตัดสินใจว่าจะไม่ผ่าเลยจะไม่พาแล้วหมอถามอย่างนี้ไม่ผ่าแ้วคุณยายไม่เจ็บแล้วมันไม่เจ็บแล้วมันไม่เจ็บแล้วเดินได้ตามปกติแล้วเดินได้เดี๋ยวนี้ขึ้นตึกสามชั้นได้แล้วโอ้เมื่อก่อนไม่เท้าอะไรที่ เป็นสี่ขาน่ะนะบล็อกเกอร์นะฮะตอนนี้ไม่ต้องใช้แล้วไม่ต้องใช้แล้วก็มาใช้อ้ไที่แบบสระอาอะไรนั่นแหละแต่เดี๋ยวนี้ไม่เอาสักอย่างอเดี๋ยวนี้ไม่ต้องใช้สักอย่างละค่ะอขึ้นชั้นสามได้เมื่อก่อนนี่พอจะขึ้นบ้านว่าเข่ามันจะดังอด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 ต้องโหนราวบันไดไว้ขึ้นได้ที่จะลงแทบไม่ได้นะบ้านอ่ะแล้วพอมาเดี๋ยวนี้ขึ้นตึกสามชั้นได้สบายครับผู้ที่มีปัญหาข้อเข่าเสื่อมและอักเสบนะครับ ก็เกิดขึ้นจากการที่ไม็ดเลือดขาวเนี่ยหลัง่งสาร3ตัวมากเกินไปคือ TNF Alpha อินเทอร์ิน6และอินเทอร์ลิน1ินะครับมันก็ทำให้เกิดอาการอักเสบตามข้อต่างๆผู้ที่ใช้แคปซูลของเราเช้า2แคปซูลก่อนนอน2แคปซูลก็จะพบว่าจะมีการหลัง่งสาร3ตัวนี้ลดลงอย่างชัดเจนเพราะฉะนั้นอาการอักเสบจึงลดลงอย่างรวดเร็ว นอกจากนี้ครับสิ่งที่เราใส่เข้าไปในแคปซูลเนี่ยเป็นพืชห้าชนิดคือบังคุด,ดเงาดำถั่วลืองกระดั่งบบกนะครับเมื่อเราสกัดสารเหล่านี้ออกมาแล้วสารสกัดเหล่านี้มีคุณสมบัติในการสร้างมวลกระดูกอ่อนนะฮะซึ่งสามารถอยู่ในระหว่างชั้นของกระดูกที่มันเสียดสีกันวันอาการเสียดสีกันมันก็ถูกยับยั้งโดยกระดูกอ่อนซึ่งเปรียบเสมือนฝองน้ำอยู่ด้วยนะครับ รอาการปวดเหล่านั้นจึงหายไป